อย่างนั้นหลวงตาว่าไหนได้ผู้สาวนะ
ถ้ายางแตกก็ป่าเอา
อ๋อหลวงตาหลวงตาบอกว่ายางแตกป่าเอา <laughs> ไม่ให้เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่ให้เปลี่ยน
ไม่ให้เปลี่ยนเออ พักก็ไม่ได้ใช่ไหม เออ นี่ครับหลหลหลวงพี่สรุปก็คือไปต่อนะหลวงพี่
มันนั่งวันนี้ก็คือต้องไปแล้วว่ามันต้อง
ฮะ
น่าจะไปนะไปไป
นะชาว่าเป็นอย่างนะค่อยๆไป ครับวันนี้ก็ขอมาทำแผลนะครับเนาะมาดูแผล ให้นะครับนะ
กินยา กินยานะ
บง
นี่เนาะวันนี้กินยานะมันจะไม่เจ็บ
กินยามา ฉีดยาชา อ๋อพาราเพิ่นสั่นแล้ว
คือยังน้ำมันบอกมันขยายไปทั่ว ทั่วทั่วออกหนังเปิดหนังเปิด ทำแผล
สรุปก็คือหลวงพี่ท่านเดินต่อนะครับก็เดินไปเรื่อยๆนะครับค่อยไป นะครับ
เห็นผู้ใดว่าจอเราได้ข้าวไอ้ดีใน
เจ้าค่ะ
มันบอก
เอาได้ ให้ได้ให้ได้มันเอาไว้ซดซดให้มันยาวๆเลยเจ้าค่ะ
ให้ได้พวกออกมา
เจ้าค่ะ
น้ำ
น้ำมันที่ออกแล้วพอ
เพราะมันเดินแล้วมันมันบอกใช่ไหมโยมจากน้อยๆเนี่ยมันก็จะดันไปทั่ว หนังมันก็จะไปให้ ถ้าเจาะ
สรุปหลวงพี่ก็ไปต่อนะครับเนาะ
ได้ไม่
ไปต่ออยู่
ไหลออกน้ำมัน
ถ้ามันแตกเองมันมันมันจะมันจะทุเลาเลยครับมันจะ
นี่ก็ทำแผลนะครับแต่ว่าจะทำแผลแผลให้หลวงพี่นะครับเนาะ จริงๆเป็นแผลในห้ามเจาะนะครับเอ้ยไม่ใช่เป็นแผลก็คือ
พันเลย
ครับพันแบบ
พันพันเลยถ้าถ้าท่านเนี่ยย่านย่านแผลติดเชื้อหลวงพี่ ครับ พอยางน้ำพืชนี่ติดดีๆ ของผมกว่าสิหายนี่พี่แล้วจนขึ้นจน
ยังยกมา
ถึงโคราชพี่
อ๋อโยมโยมโยมในน้ำนะง่าย
นะครับห้ามเจาะเลยนะครับนะถ้าถ้าเป็นบวมพื้นเท้าบวมเลย ถ้าถ้าเดินถ้าเดินต่อเนี่ยถ้าเดินต่อก็คือว่าไม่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 ใส่รองเท้าเนี่ยนะกลัวกลัวแผลติดเชื้อนะครับ นี่ก็ ไม่อยากเจาะนะแต่ถ้าเจาะแล้วก็ต้องพันแผลเลย อ่า ต้อง ต้อง ต้องพันเลย พันพันเหรอ หลวงพี่ไปต่อเด้อพญาจอย ไปเป็นหมู่น้ำ เนี่ยมันเป็นความรู้ใหม่ของผมนะผมบ่เคยจะเถื่อเนาะ คนอยู่ใส่เนาะอยู่ไอ้นี่ไอ้ อยู่สมุทรปราการเอาน้ำเกลือไปให้
เออเราหินมันก็
อันนี้การล้างแผลต้องใช้น้ำเกลือล้างนะครับเนาะ ใช้น้ำเกลือล้างเด้อครับอย่าเอาไอ้แอลกอฮอล์ไปล้างนะครับเนาะ
นั่นแหละตรงนี้นะ
ไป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 
มันเป็น กาวครับเป็นกาวของพลาสเตอร์
อ๋อกาวพลาสเตอร์
ลองเอาเอา เอาทำก่อนลองลอง
แล้วก็ละรู้แล้วก็ว่า
ลองลองลอง
เจ็บได้ก็หายได้
คือบ่ค่อยพูดกูมือเลยก็จะเก็บเรื่องเลย
ลองใหม่มันเข้ากันเข้า
เป็นปกตินิสัยเดี๋ยว
อันนี้รถเจ้ามาแล้ว อัน อีบ้านปู่ย่าเราเอาเกือบเขาไปเสื้อเขาแบบไปมันพระเจ้าหน้าขอละหมาดเขาจะเด็ก วันนี้เราไหวพระนาบ้านนั้นนะเขาก็นะรถ
เอาลองดูกันเลยค่อยๆนั่นดีกว่า
มันพวกกากลางถังอีกดีกว่า
ไว้ไว้ยานสวนมันก็คือเกิดวันนั้นคือเกิดไป
มันลองใจขึ้น
ถ้าฮอดไปว่าคอยเกิด
ลองไปเกิดแน่ เออเจ๊ เบ้ามาเต้นกันแล้วจะเท้าบ่ซื้อเลย
ลองไปว่า
โลกตาโลคำเดียวไว้มู่มัดเลยแค่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
แม่ที่เรื่อง
ออกมาพัน พันออกมาห้าทางโค้งมันเขตเป็นอย่างมันเรียกตาดู
ไม่น่ะไปกูสู้มาตายนี่ก็แล้วว่าตายไปแท้แท้
ไปพูดขึ้นมาแล้วเขาเอาอันออกหันษาเดี๋ยวมันออกไปนะ
แล้วพูดถึงเรื่อง
เรื่องตาที่มันทำอะไรถึง
ยายก็บ่แตกครับ
สีแตกเลย โลก
รอบที่แรกมันบ่ได้คือก็บ่แตก
บอกยานนั่นคือมาแทนผมบุกคุณเรามันก็แตก
มันรอบนี้สองเดียวหรอ ยานแตก
คือ
มันไม่นำมีสี
โลกโลก
มาแต่ทำมาแต่ทำให้ดินมันก็เป็นเรื่องนี้เนาะ เป็นดินธรรมชาติแล้วมาเป็นดินสาว คนรู้หรือ
ตามหลวงปู่สิ
ใส่ให้มันหนาเด้ เอาปิดทั้งหมดเลยเจ้าค่ะให้หนาหนา เพราะว่าอันนี้คือการทำแผลไม่ได้ใส่รองเท้าเจ้าค่ะ
แต่เมื่อวานนี้โอ้ทุก โอ้จะไม่รู้จะว่า เบิร์ดเขามาว่าตั้งฝึกทหารมาสามเดือนกับว่าซ้ำเมื่อวานนี้มือเดียวตอนห้ากิโลสุดท้ายที่ยัง วันนรกอีย่างเขาเม้นได้กับชิ้นย่างเขาเม้นมันขนาดว่ากำหนดได้นะโยมอีต้องร้องต้อง บ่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 คุยดอกต้องร้องเอง
ว่าอาจารย์แล้ว
ถ้าบ่มีแผลมันก็ย่างเมื่อยกับห่อนเขาก็บ่เบียงดอกเขาก็ทนได้ยุทธามันก็เต็มที่ก็ล่าแต่นี่มัน ทุกดอกอ่ะที่มันเป็น
ถูกต้อง
พื้นพื้นนั่นนะครับ
เป็นยางก็ถือ
พื้นนั่นยางผมต้อยไอ้ที่
จำย้อนแล้ว
โอ้
เดือนที่เราไปย่างสองร้อยโลก็ไม่เห็นเป็นอย่างนะห่อนมันก็ บ่พ้องมันนี่นะ
ครับ ผมหลู่รถแล้ว
น้ำใจหลวงตาอยู่หรอก
อันสิบสอง
ย่อมใจ
น้ำใจหลวงตา
นี่นะเห็นนี่ยางทั้งหนาเลยโอ้โหสุดยอดเลยนี่นะเห็นรู้ว่าเลยโอ้รถคือข้างแต้วอะ ช่วงบ่ายมาผมบ่ไหวแล้วผมอยู่กะทีเลย โดดน้องเลยผมเลย
ลูกศิษย์ผู้บวชไม่เนี่ยมันบ่ไหวแล้วส้มที่แท้โตพันมันเรียกมัน
คือว่าครับฝึกทหารสามเดือนกับวันนี้
อีลีอีลีมันมันบ่ได้เต็มที่มันก็ล่ากับเมื่อยมันก็บ่ได้
แม่ เมื่อยละ เมื่อยละเมื่อยที่ แต่เดี๋ยวมีแผล ที่ต้อง
ต้องต้องต้องปิดไว้เดี๋ยวแผลติดเชื้อเนาะครับเนาะกลัวต้องต้องปิดต้องอะไรไว้
ได้ได้อยู่ นิ้วนี้บ่ต้องมันบ่ พันพันเตอร์เลยบ่หรือว่าปล่อยปล่อยมันนี่ไปเลย
ปล่อยนะครับปล่อยเลย
หมายถึง
มีพัตเตอร์พัตเตอร์อะไร
พัตเตอร์ได้
หรือหรือบ่ต้องพัน ให้มันแตกไปเลยบ่
แต่ว่าช่วงนี้บ่อยากให้ติดพลาสเตอร์ติดพลาสเตอร์มันยังเปื้อนเปื้อนเปื้อนไปแล้วก็บ่เป็นหยังหรอก
อันนี้นะ
ชนะ
ตามปล่อยปล่อยให้มัน
แต่ว่าถ้าเขาติดมันพวกเวลาแกะออกผมว่า
สองลูกนะ
มันเป็นแผล
ต้องฝังพวกหมอ
ปล่อยไปเลยบ่
ก็ไหนว่า พัน
อันร่วมตากับครูบาใกล้นั้นไปประมาณสองร้อยเมตร
อันนี้จอมัน
พันไว้นิ้วตอนนิ้วเลย
จะแยกไปก้อนอาจารย์ก็มันมันพันอภิ
นี่ข้างหนึ่ง
โยมมาแนะนำนี่แหละ
เหมือนประมาณว่าแบบพอจอเหรอปึ๊บตอนเนี้ยหนังสันนอกมันมันมันผุพองนะครับพอจอเหรอปึ๊บแบบที่นี่มันไปขยี้ไหมเหรอหนังสันใน ซึ่งหนังสันในมันก็จะพองขึ้นมาอีก อันนี้มันจะทรมานกว่า
เอาเอาเอาอย่างโยมแนะนำอยู่แล้ว
มันสิลึกครับ
แค่นาทีคณะปฏิบัติเออ เอาได้ได้เลยว่ามีครูบาอาจารย์ย่างลูก
บริษัทมันจะออกเองเป็นแผ่นเนี่ยมันจะออกเองเป็นแผ่นแผ่นที่มันพองเพราะว่าหนังอันเนี้ยคือมันตายไปแล้วครับ มันเกิดจากความร้อน
แน่มันหอนมันใหม่ตายแล้วมันตายแล้ว
เนี่ยมันสิรุดออกเองมันบ่
แม่นครับขน้ำมันออกปุ๊บเดี๋ยวหนังมันสิแห้งมันสิหลุดออกเอง
อ๋อ
คือจังมือเฮาพองสิครับ
ครับ
ครับ
วัดเนาะ
อืม
มันจะหลุดออกเป็นแผ่นนะครับ
เออแต่เป็นไปได้บ่ต้องเจาะ
เก่งปัดเตอร์
ปล่อยไว้นี่เนาะ
เจาะเจาะได้ได้ครับ แต่ว่ามันก็เสี่ยงแน่
เสี่ยงเนาะ
เสี่ยงต่อแผลติดเชื้อ
เออถ้า
คันเขาบ่ได้
ถ้าถ้าบ่ได้ย่างก็โอเคอยู่
แม่นครับกับบ่ได้ย่างนี่โอเคครับ
เออ
เจาะแล้วก็พักพัก
เจาะแล้วก็พักแบบอยู่ยาวบ่ได้ย่าง
โยมมาเนี่ย
เออซึ่งย่างก็ใส่รองทงรองเท้าอีหยังแบบบ่ต้องถือว่าง่ายคืออย่าอย่าให้ไปโดนติดเชื้อจังซี่เนาะอืม
พอติดเชื้อปุ๊บ
เออ
แผลมันก็สิเซายากพอแผลเซายากปุ๊บคันเฮายิ่งแบบ ฝืนไปเรื่อยๆนะครับ
มากัน
เอ่อแผลมันก็จากติดเชื้อธรรมดามันก็สิเป็นเข้าสู่กระแสเลือด
เออ
ครับที่เขาเป็น
แม่นแม่นอันตรายหลวงพี่
ใช่ครับ
แม่น
เพราะว่าเรามีแผลเปิดแล้วครับ มันมันมีเชื้อโรคเชื้อโรคมันเข้าไปในในในเลือดในร่างกายของเรา
แล้วไปเดินทำไมพันพันบอกว่าไปหาแม่เลยแม่จะสอนเองไม่ต้องไปเดินให้ลำบากเขาบอก พันไว้พันได้สอนคอยบอกเด้ ไม่สีนั่น
ทหารกับบ่ค่อยถอดตีนเปิมนะ ใส่แต่คอมเมนต์
เด้อคำพันธนา
ย่างไรก็ กินเปื่อย
ตีนเปื่อย
ไปเลยไปเลยไปหาแม่เลยไม่ต้องไปปฏิบัติให้มันลำบาก ไปเอาความจริงเลยเขาบอกไปเอาความความจริง
กลางคืนมาเขาบอกว่านี่บอกกลับกัน
ย่างอยู่บนกระทะ
เพราะว่ามันมาจากวัง ทางในวังส่งมาเพื่อดูแลหลวงตา ที่ปกติแล้วก็ในวังนี่ เขาคิดถึงเจอว่าที่ปกติแล้วแล้วมีโยมตามมามีอีกหลายคนนะ
ไม่โดน
โยมก็จะยักนิสัยคือผมเป็นคือบุคคลเขาเขาว่าเขาว่าบริน้อมน้อมบริอ่อนน้อมนะการว่าการจากการอะไรก็ได้เพราะว่ามีหญิงผู้ชายเด้ เพราะมันบริอย่างว่าเรื่องเรื่องราวอย่างว่าทุ่มหรอก มีได้พวกที่อยู่ข้างล่างเขาจะ ปะทะกันนะครับ บอกกันมันเป็นความคิดผู้ตรงกันนะมันอย่างมอด ก็เลย
อันนี้ไม่ต้องเจาะข้างนี้ไม่ต้องเจาะนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าเจาะเดี๋ยวกลัวแผลติดเชื้อนะครับเนาะ อ่าแล้วก็แผลก็ หายากด้วย แต่ถ้าเจาะแล้วไม่ได้เดินไม่ได้อะไรก็โอเค ถึงเดินก็ใส่รองเท้าโอเค สรุปหลวงพี่เดินต่อนะครับเนาะ จะค่อยไป
สังเกตมันมีโยมมาอีกเนาะ มีโยมมาอุปถาก
ถ้านะครับ
ถ้าโยมมานี่มันก็ต้อง
ไปเรื่อย
ถ้าต้องตั้งหัวตั้งหัวทางตั้งหัวทางมันจะยากได้กว่านี้ต้องคุยกันด้วยถ้าโยมที่อุปถากก็คุยกันว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันก็สิจะ เข้าใจผู้ตรงกันปฏิบัติผู้ถูกต้องนะแต่คุยไปคิดเลย ว่าที่มามาที่ว่ามาแต่ในวังดูแลหลวงตาพวกแม่เหรอคิดถึงพวกแม่คิดปกติแล้วว่า
แต่ยังเอาไปเตย
ว่าเมื่อเมื่อมาตื่นเช้าเช้าแล้วสวยได้มาเพราะว่ายังเช้าอยู่เราคิดถึงเจ้าโอ้ยสวยมันนี่ลำบากแล้วมันออกสวยแดดร้อนเสร็จ
อันมีคนบอก
อนุโมทนาบุญสาธุขอบคุณหลายๆครับ
มีประสบการณ์
ผมจะต้องก๊อกด้วยกัน
นี่อันนี้อันนี้อันนี้ทับหน้าเนี่ยทับหน้าเมื่อวานโอ้โหผมเห็นผมไม่ยอมเลยเลยเนี่ย
ลอง ลองดูครับ โอ้สมใจ
ว้าวแล้วไปผมเห็นผมโอ้ยอมเลยว่ะแล้วไปเลยดึบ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 เลยเลย
ผม อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับโอ้หลวงตาสุดยอดดีๆครับ วันนี้คาถาดีวะ ผมยอมเลยช่วงมาย่างในสามเก่าของพ่อต้องเก่าดีกว่า
ส่วงส่วงบ่ายบ่
แม่นครับผมเก่าเลยสามเก่าเนี่ยโอ้
เออ
ยโอ้ย
ไม่ไหวเลย
จริงต้องย่างช่วงบ่ายมันจะได้ถึงจุดนะ
โอ้สุดยอดเลยครับส่งมาผมย่างในสามเก่า
เออ เอาขนาดมาจากภาคใต้พอมาถึงผมยังถามเลยหลวงตาหลวงตาใช่ ธรรมะขอได้บริกรรมพุ่นแล้ว ขนาดมาจากภาคใต้ ป้าผมก็ว่าผมสรรหามาทุกบทเลยเด้อ <laughs> ผมยังยอมเลย ครับสรุปหลวงพี่ไปต่อนะครับ